บ่ต้องฟ้าวมันบ่ต้องฟ้าวมันแม่ไปหมดแล้วใจเย็น ค่อยไปเรื่อยเรื่อย เรื่อยเรื่อย
ไปครับข้อห้องอีกแล้ว
เรื่อยเรื่อยเรื่อยเย็นเย็นเย็นเดี๋ยวน้ำมันเฮียมันเฮียเดี๋ยวโอ้ยมึงนี่ไปงัดถึงไหม
โอ้ยหามเอ้ย
นี่ไปงัดมัน งัดน้ำงัดน้ำ เดี๋ยวนะใส่เลยใส่ทำนะ โอ้ใส่สุดยอดเอาไปไทยไหมใส่ยกมันนะ เป็นไหนแน่นอนบ่ สุดยอด พี่น้อง นี่เป็นไหนนี่ของแท้เดี๋ยวสุดยอดก็สุดยอด เอาโอ้โห้
เฮ ย
เดี๋ยวเอามันเอาอีกเอาไปมันอีก
ปลาเซ็นหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ปล่อยไปนี่มันมาอยู่อีก
เดี๋ยว เซฟเลยโอ้โหเซฟเลย
ขาวๆว่ามันจีร่างแล้ว
มันห่างกันเลย ดู
เสือเสือเสือ
โอ้สุดยอดเอาเสือเอาหมีมัน โอ้โหแจ๋ว โอ้แน่นอนเว้ย
มันแตก
<laughs> สุดยอดสุดยอด นี่เป็นไหนบ้านนี่ฝีมือฝีมือ ออกไปใกล้ๆนี่ละ จุ๊บ
ฝีมือฝีมือ
นะ
นี่
มันจะเป็นมันยางเหือนโอ้โหคุยเสียนี่ก็อะไร
แต่มีหน่อยไปแต่มีหน่อยแบบนี้มีหน่อยแต่มีหน่อย
อึ๊บ
เอ้ย
เอ้ยอีพ่ออีแม่ จางคักบาทนี่
ครับ
เว้ย
โย่ โอ้กำลังเลยตัวนี้ไหม
กำลังสิล่างแล้ว
กำลังสิล่าง
สุดยอดพี่น้อง
นั่น
น้ำเพิงในแท้
นั่น นี่แม่ ให้พี่เอานี่
ลงนี่ก่อนนี่คือลงนะ
เอาใส่ก่อนใส่ก่อน
เออปลาเออ
โอ้มันล่างเลย
มันอยากอันนี้แล้ว อันนี้มันนี่ละเออนั่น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  นั่นละ
เสียวดูมันดอกบัว
เออ
เอ้ย
พอ พอแล้วบานนี่พอแล้ว
จ่อยหน่อย
อันนี้ขี่มันละเอาจุ๊บหน่อย นั่น
เนี่ยเอานี่ตำ
หวาน
เอาไม่จิ้มเลยนะ
ปลาเนี่ยหัว
เอาไปซุ่มแม่ยาไม่ยิ่งมันกินนะ
ให้ลูกอ่อนใส่ยังอะไรไม่ จางหักบาน ไป
นั่น
สุดยอด สุดยอด ซีมันนะ
นี่จิ้มนี่
จิ้มจังนะ
โดนลูกมัน
นี่น้อง
ใส่กระบี่หลาย
สุดยอดเลย
นี่มันไม่แสบ
ปรับหน่อย
เอ้ย จังไหนนี่ ใส่เลยบ่
นะฮะ มัน ลูกมัน เหลือเลย น้ำผึ้งปลา
เดือนห้าเดือนห้า
นี่ห่างเนาะ
นี่ว่านี่ ว้าแหวนก็เท่จะแหวนมอนี่วะ
เทเทแล้ว
ฮะ มึงเทใส่พอแล้วแค่นั้น
นี่เอานี่ลง
ไม่ใช่หวานโพด เอานี่ปัน ใช่ได้บ่ เอา จัดการนะ
ให้กินกินเหล้าดีกว่า
นี่ มาดิ มา นี่ก่อน